สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเอ่อแนวคิดเรื่องธาตุรู้ค่ะ จากเนื้อหาที่ได้มาเขาอธิบายว่าเป็นสภาวะที่รู้ทุกอย่างได้ แต่ตัวมันเองไม่ได้เป็นสิ่งนั้น
ครับ เหมือนกระจกใส ๆ ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะเหมือนกระจกใสเลย ที่สะท้อนทุกภาพ แต่ตัวกระจกเองไม่เปลี่ยน เนื้อหานี้มาจากเรื่องธาตุรู้และสิ่งที่ปรากฏ วันนี้เราก็จะมาสำรวจแนวคิดหลักๆ นี้กัน รวมถึงคู่ของมันคือสิ่งที่ปรากฏด้วยค่ะ เอ่อเขาเริ่มด้วยอุปมาที่ชัดเจนมากเลยนะคะ เรื่องกระจกเนี่ยธาตุรู้เหมือนกระจกใสที่สะท้อนทุกอย่าง โดยเนื้อแท้ไม่เปลี่ยน ภาพเปรียบนี้มันช่วยให้เราเข้าใจธาตุรู้ได้ยังไงบ้างคะ แล้วมันต่างจากสิ่งที่ปรากฏหรือภาพสะท้อนยังไง
ครับ อุปมาเรื่องกระจกเนี่ยเอ่อช่วยได้เยอะเลยครับธาตุรู้เนี่ยก็คือสภาวะรู้ตัวพื้นฐานของเราเลย ที่มันนิ่ง ๆ มั่นคง ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปตามอะไร เหมือนตัวเนื้อกระจกจริง ๆ นั่นแหละครับ ไม่ว่าภาพอะไรจะมาสะท้อน ส่วนสิ่งที่ปรากฏหรือที่เรียกว่าสิ่งถูกรู้ ก็คือทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในความรับรู้เรา
อ๋อ พวกความคิดความรู้สึกต่าง
ใช่ครับ ความคิดอารมณ์ ความรู้สึก หรือสิ่งที่เราเห็นได้ยินได้กลิ่น คือทุกอย่างเลย พวกนี้มันเหมือนเงาในกระจกที่หมุนเวียนไม่หยุด แบบที่ในเนื้อหาว่าไว้
ๆ หมุนเวียนไม่หยุด
ครับ คือมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวตั้งอยู่แล้วก็หายไป ไม่มีอะไรอยู่ถาวรเลย เป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกระจกคือตัวนิ่ง ๆ ที่รู้ ส่วนภาพสะท้อนคือสิ่งที่เคลื่อนไหวเกิดเกิดดับดับไป
ถูกต้องครับ
แล้วในเนื้อหาเขาเน้นว่า การที่เรามองเห็นความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ชัดๆ เนี่ย ถ้าเราเห็นความต่างระหว่างตัวรู้กับสิ่งถูกรู้ มันให้ผลอะไรในทางปฏิบัติคะ มันสำคัญยังไง
ครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ คือพอเราแยกออกปุ๊บ ว่าอันไหนตัวรู้กระจก อันไหนสิ่งถูกรู้เงา ผลก็คือ เราจะไม่เผลอไปยึดติดกับเงา
ไม่ยึดติดกับเงา หมายถึง
ก็หมายถึง เราจะไม่ถูกความคิด อารมณ์ หรือประสบการณ์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย มาครอบงำเอาได้ง่าย ๆ หรือไปหลงคิดว่าไอ้ความคิดอารมณ์พวกนั้นคือตัวเราจริงๆอะครับ
อ๋อ เพราะเราเห็นแล้วว่ามันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ใช่ครับ เห็นว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏชั่วคราว เหมือนภาพในกระจกนั่นแหละ
งั้นก็เหมือนกับว่า พอเข้าใจความต่างนี้แล้ว เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่มากระทบใจเราสิคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันนั่นคือผลโดยตรงเลย พอเรารู้ทัน เราก็จะกลับมาอยู่กับความรู้ตัวที่เป็นกลาง สงบ และเป็นอิสระได้
อืม เป็นกลาง สงบ อิสระ
ครับ ไม่ว่าข้างนอกหรือในความคิดเราจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ตัวสภาวะรู้เนี่ยมันไม่เปื้อน ไม่ถูกกระทบไปด้วย เหมือนกระจกที่ไม่เคยเปียกน้ำไม่เคยไหม้ไฟ ไม่ว่าภาพที่สะท้อนจะเป็นอะไรก็ตาม
โห ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ การแยกแยะตรงนี้ได้เลย เหมือนเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสงบในใจ และก็เห็นอะไรอะไรชัดเจนขึ้น
สรุปก็คือ แก่นสำคัญจากเนื้อหานี้ คือการฝึกสังเกตแยกแยะ ระหว่างธาตุรู้ที่เหมือนกระจกนิ่ง ๆ เป็นกลางๆ กับสิ่งที่ปรากฏที่เหมือนภาพสะท้อน เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เกิดดับตลอดเวลา
ครับผม
การเข้าใจตรงนี้แหละ คือทางไปสู่ความอิสระ ความชัดเจนข้างในใจเราเอง
ใช่ครับ แล้วประเด็นนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับ
คะ ยังไงคะ
คือถ้าสภาวะรู้หรือไอ้เจ้ากระจกใสนี่มันไม่เปลี่ยนแปลงตามเงาสะท้อนจริง ๆ เนี่ย
อืม
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติแท้ๆของจิตสำนึกเราได้บ้างครับ ตอนที่มันไม่ได้มีอะไรมากระทบ หรือไม่มีปรากฏการณ์ชั่วคราวให้มันรับรู้
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเราลองหันมาสังเกตการเกิดดับของเงาสะท้อนพวกนี้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน พวกความคิดอารมณ์
อืม
ความรู้สึกต่างๆนะครับ การสังเกตแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนประสบการณ์หรือมุมมองที่เรามีต่อโลกต่อตัวเองไปยังไงได้บ้าง
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปใคร่ครวญมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้เห็นว่าอุปมาเรื่องกระจกที่ดูเหมือนง่าย ๆ จริง ๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งให้เราไปสำรวจต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ